การเปรียบเทียบการละลายน้ำนะคะ รวมถึงจุดเดือดของสารประกอบอินทรีย์นะคะ ทั้งที่มีออกซิเจน ไม่มีออกซิเจนนะคะ รวมถึงมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบเลยนะคะ น้องๆจะเจอในข้อสอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบในโรงเรียนหรือว่าข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นนะคะ การเข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้นะคะ จึงมีความสำคัญมากเลยค่ะ วันนี้นะคะเราไปเรียนเกี่ยวกับการละลายรวมถึงจุดเดือดนะคะ ของสารประกอบอินทรีย์ที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ INK Lab ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับพี่อิงนะคะ วิดีโอนี้นะคะพี่จะมาอธิบายถึงการละลายนะคะ รวมถึงจุดเดือดของสารประกอบอินทรีย์หรือว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบนะคะ 6 ตัวด้วยกันนะคะ ไปดูกันว่านะคะเราจะสามารถพิจารณาแนวโน้มนะคะ การละลายแล้วก็จุดเดือดของเขาได้อย่างไรค่ะ ไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนกันนะคะ พี่ขอแนะนำน้องๆก่อนนะคะว่าในเรื่องของการละลายนะคะ รวมถึงจุดเดือดนะคะ ในการเปรียบเทียบกันของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะคะ หรือว่าสารอินทรีย์ทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มต้นจากแอลเคนแอลคีนแอลไคน์นะคะ มาถึงสารที่มี ออกซิเจนหรือว่าไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยนะคะ จะมีในข้อสอบแน่นอนนะคะ อย่างน้อยก็เป็นข้อสอบ9วิชาสามัญเนี่ยพี่เจอมาทุกปีเลยนะคะ เขาจะให้เราเปรียบเทียบนะคะ ดังนั้นนะคะน้องๆจะต้องดูวิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ถึงจะรู้ว่าจะเปรียบเทียบได้อย่างไรนะคะ และถ้าสมมุติว่าเพื่อเป็นการที่จะทำให้ความเข้าใจของน้องมากขึ้นไปอีกนะคะ น้องๆจะต้องย้อนกลับไปดูวิดีโอนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับ แอลเคนแอลคีนแอลไคน์ก่อนหน้านี้ที่พี่อธิบายไปแล้วนะคะ เรื่องการละลายแล้วก็จุดเดือดนะคะ แล้วก็วิดีโอต่อไปนะคะที่เป็นของสารที่มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบก็คือเอมีนเอไมด์นะคะ น้องๆต้องดูทั้ง 3 วิดีโอนี้นะคะ ทั้งหมดเลยถึงจะสรุปนะคะได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยการละลายนะคะ แล้วก็จุดเดือดเนี่ยเขามีแนวโน้มอย่างไร และเราจะเปรียบเทียบได้อย่างไรนะคะเรามาดูกันเลยนะคะ การละลายของสารประกอบ อินทรีย์นะคะ สารอินทรีย์หรือสารไฮโดรคาร์บอนที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบเนี่ยนะคะ จะมีแอลกอฮอล์ อีเทอร์ แอลดีไฮด์ คีโทนนะคะ กรดคาร์บอกซิลิก แล้วก็เอสเทอร์นั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้ 1 2 3 4 5 6 ตัว ทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ถ้าเราพิจารณานะคะ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะคะ จะพบว่าทั้งหมดนี้นะคะ เป็นพันธะโคเวเลนต์เอาใหม่ก่อนค่ะ พิจารณาพันธะนะคะ ของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบพวกนี้เขาจะมีพันธะเป็นแบบพันธะโคเวเลนต์นะคะ และทีนี้นะคะพันธะโคเวเลนต์เนี่ยเขาก็จะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเนี่ยขึ้นอยู่กับนะคะสภาพขั้วของโมเลกุลของเขาใช่ไหมคะ ซึ่งเราเรียนสภาพขั้วมาแล้ว ถ้าไม่มีขั้วก็จะเป็น แรงลอนดอนหรือว่าแรงแพร่กระจายลอนดอน แต่ถ้ามีขั้วก็เป็นแรงแบบมีขั้ว และถ้าเกิดมีพันธะไฮโดรเจนเพิ่มมาอีกนะคะ พันธะไฮโดรเจนก็คือเกิดจาก O F แล้วก็ N สร้างนะคะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะคะกับไฮโดรเจนของอีกโมเลกุลหนึ่งนั่นเอง อย่างเงี้ยเรียกว่าพันธะไฮโดรเจนนะคะจะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลสูงที่สุดนั่นเองนะคะ พบว่านะคะตัวหมู่ฟังก์ชันของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนพวกนี้ที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบเนี่ยตรงหมู่ฟังก์ชันของออกซิเจนนี่แหละค่ะเขาจะมีขั้วเพราะว่าเมื่อเกิดการสร้างพันธะโคเวเลนต์แล้วเนี่ยเขาเหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวก็เลยมีขั้วขึ้นมานะคะ เขาออกซิเจนตรงนี้ที่มีขั้วเนี่ยเขาสามารถไปเกิดพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ เพราะว่าน้ำมีไฮโดรเจนอยู่ใช่ไหมคะดังนั้นทั้งหมดนี้ให้น้องจำว่าเขาสามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้เขาก็จะมีโครงสร้างอยู่2ส่วนคือส่วนที่มีขั้วกับไม่มีขั้วเริ่มจากไม่มีขั้วก่อนส่วนที่ไม่มีขั้วก็คือหมู่ R หรือว่าหมู่ LQ หรือว่าหมู่ที่เป็นคาร์บอนกับไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบเหมือนที่อยู่ในแอลคีนแอลไคน์นั่นแหละค่ะส่วนนี้คือส่วนที่ไม่มีขั้วไม่ละลายน้ำนะคะส่วนที่มีขั้วก็คือส่วนที่เป็นหมู่ฟังก์ชันหรือว่ามี O อยู่ในส่วนตรงนั้นนั่นเองนะคะดังนั้นถ้าสมมติว่าพี่วาดรูปโครงสร้างของเขา นะคะโดยพิจารณาความเป็นขั้วกับความไม่เป็นขั้วนะคะก็จะแบ่งเป็น2ส่วนคือหมู่ R นะไม่มีขั้วแล้วก็หมู่ฟังก์ชันเนี่ยก็คือมีขั้วนั่นเองนะคะและอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่พี่ใส่นะคะเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่มักจะ เราใช้ในการพิจารณาความเป็นขั้วของเขามากที่สุดเท่านั้นนะคะจริงๆแล้วออกซิเจนตัวนี้ก็เหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหมือนกันแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้นะคะเพราะว่าเราพิจารณาตัวที่มีความโดดเด่นมากกว่าก็คือตัวที่ เป็นออกซิเจนนะคะที่สร้างที่อยู่ตัวเดี่ยวๆที่อยู่โดดๆขึ้นไปคือสร้างพันธะเดี่ยวหรือออกซิเจนที่ไม่ได้อยู่ติดกับไฮโดรเจนนั่นเองอันนี้นะคะมักจะเกิด ความเป็นขั้วมากกว่านั่นเองนะคะอันนี้อ้างอิงจากหนังสือสสวทนะคะหลักสูตรใหม่ปรับปรุงปี 2560 นะคะก็เขาเขียนตามนี้นะคะพี่ก็อ้างอิงตามนี้เนาะดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าอะไรการละลายน้ำสารที่จะละลายน้ำได้เขาก็จะต้องมีขั้วยิ่งเขามีขั้วมากเท่าไหร่เขาก็จะละลายน้ำได้ดีใช่ไหมคะเพราะว่าน้ำเป็นโมเลกุลมีขั้วดังนั้นนะคะ สารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบทั้ง6ตัวนี้นะคะความสามารถในการละลายน้ำขึ้นอยู่กับส่วนที่ไม่มีขั้วนั่นเอง ดังนั้นนะคะถ้าเขาเป็นโมเลกุลขนาดเล็กๆมีหมู่ R เล็กๆมีหมู่ LQ เล็กๆหรือว่ามีคาร์บอนน้อยๆเขาจะละลายน้ำได้ดีเพราะความเป็นขั้วของเขามีอยู่มากแต่ถ้าเมื่อไหร่หมู่ R หรือหมู่ LQ หรือจำนวนคาร์บอนเพิ่มขึ้นการละลายน้ำเขาจะลดลงทันทีหรือไม่ละลายเลยนะคะเพราะว่าความเป็นหมู่ที่ไม่มีขั้วเขาเยอะขึ้นการละลายน้ำเขาจะลดลงนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเรามาพิจารณานะคะการละลายนะคะถ้ามีจำนวนคาร์บอนเท่ากันหรือใกล้เคียงกันนะคะแต่ว่าโครงสร้างของเขาต่างกันโดยพิจารณาเปรียบเทียบในสารชนิดเดียวกันนะคะยกตัวอย่างเช่นพิจารณาในตัวของ OH นี่ก็คือแอลกอฮอล์นะคะแอลกอฮอล์ทั้ง3ตัวนี้นะคะมีคาร์บอนใกล้เคียงกันนะคะคาร์บอนใกล้เคียงกันหรือบางอันเท่ากันนะคะถ้าเราพิจารณาโครงสร้างเขาไม่เหมือนกันนะคะอย่างตัวเนี้ยนะคะมี OH นะคะอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะมีหมู่ฟังก์ชันอยู่ตรงกลางแล้วก็ลักษณะโครงสร้างเขาเหมือนจะมีกิ่ง ตัวนี้ OH มาอยู่ตรงกลางเหมือนกันแต่ว่าไม่มีกิ่งแต่ว่าตัวสุดท้ายเนี่ย OH อยู่ที่ริมนั้นตัวสุดท้ายถ้าเราพูดถึงความเป็นระเบียบตัวสุดท้ายเขาระเบียบมากที่สุดเลยเป็นแบบโซ่ตรงนะคะตัวกลางก็จะมีกิ่งขึ้นมาโดยย้ายหมู่ OH มาอยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวหน้าสุดเนี่ยยิ่งมีกิ่งเกะกะเลยพบว่านะคะยิ่งมีความเกะกะมีกิ่งมากเท่าไหร่การละลายน้ำก็จะดีขึ้นเท่านั้นนะคะดังนั้นเราสรุปได้ว่าค่ะเป็นกิ่งหรือว่ามีความเกะกะมากก็คือย้ายหมู่ฟังก์ชันไปไว้ตรงกลางบ้างไม่ได้อยู่ริมนะคะก็จะละลายได้ดีกว่าโซ่ตรงนั่นเองนะคะนั้นพูดง่ายๆคือการละลายของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบนี่นะคะ ถ้าจำนวนคาร์บอนใกล้เคียงกันหรือเท่ากันนะคะยิ่งเขามีความเกะกะเป็นกิ่งมากเท่าไหร่การละลายน้ำก็จะดีขึ้นมากเท่านั้นนะคะเนาะ ต่อมาค่ะจุดเดือดนะคะเราพิจารณาที่จุดเดือดนะคะจะไม่พิจารณาที่จุดหลอมเหลวนะคะเพราะว่าพี่ได้พูดไปในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วว่า จุดหลอมเหลวเนี่ยจะไม่ได้มีแนวโน้มที่ชัดเจนเราก็จะไม่พิจารณาเราพิจารณาที่ตัวที่มีแนวโน้มชัดเจนดีกว่าเพื่อจะได้เป็นข้อสอบได้นั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะน้องๆจะต้องฝึกทำโจทย์เยอะๆนะคะเพื่อจะได้ดู แนวโน้มของข้อสอบว่าเขาชอบออกอะไรแล้วสารไหนกับสารไหนชอบพิจารณากันบ้างนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าน้องอยากฝึกทำโจทย์ให้มากขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้เตรียมตัวทำข้อสอบให้ได้ดีนะคะได้คะแนนมากๆนะคะน้องๆสามารถนะคะ ไปเข้าไปดูได้นะคะในเว็บไซต์นะคะ ฝึกทำโจทย์นะคะเป็นคอร์สเรียนที่พี่อิงทำไว้นะคะตามลิงก์ข้างบนได้เลยนะคะยังไงก็ลองเข้าไปดูก่อนนะคะเผื่อว่าสนใจคอร์สไหนนะคะเป็นพิจารณาเป็นพิเศษนะคะจะได้เป็นตัวช่วยน้องๆเนอะแล้วก็แต่ละคอร์สเนี่ยสามารถเรียนได้โดยไม่จำกัดเวลาเลยนะคะน้องๆอยู่ม.4 นะคะสมัครเอาไว้ก็เรียนไปเลยค่ะเรียนไปเรื่อยๆจนกว่าว่าจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยไปเลยนะคะไม่มีจำกัดเวลาเรียนนะคะอย่าลืมเข้าไปติดตามดูนะคะอ่ะงั้นเรามาดูต่อค่ะจุดเดือดนะคะของสาร ที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบเนี่ยนะคะสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบเนี่ยนะคะเราสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะคือประเภทที่มีพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลของเขาเองตอนนี้เราพูดถึงตัวเขาเองนะคะอย่างเช่นแอลกอฮอล์กับแอลกอฮอล์ที่อยู่ด้วยกันเขาก็จะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของเขาใช่ไหมคะจะแบ่งเป็น2พวกคือพวกที่มีพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลกับพวกที่ไม่มีพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลนะคะพวกที่มีพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลมีแค่2ตัวค่ะก็คือแอลกอฮอล์กับกรดคาร์บอกซิลิกส่วนพวกที่ไม่มีพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลมี4ตัวคืออีเทอร์แอลดีไฮด์คีโตนแล้วก็เอสเทอร์นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเราจำได้ใช่ไหมคะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะคะถ้าเป็นพันธะไฮโดรเจนจะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลสูงที่สุดเมื่อแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลสูงสุดจุดเดือดเขาก็ต้องสูงด้วยเพราะว่าจุดเดือดนะคะแปรผันตรงกับแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลต่อมานะคะที่มีทำให้จุดเดือด ต่ำลงนะคะก็คือมีขั้วแล้วก็จุดเดือดน้อยที่สุดต่ำที่สุดเลยก็คือแรงแพร่กระจายลอนดอนนั่นเองเราต้องจำก่อนนะคะเรียงลำดับตามนี้เนาะ ดังนั้นนะคะถ้าสมมุติว่าเราเปรียบเทียบระหว่างแอลกอฮอล์กับกรดคาร์บอกซิลิกกับอีก4ตัวทางขวามือนะคะสมมุติว่าพี่เปรียบเทียบถามว่ากรดคาร์บอกซิลิกที่มีคาร์บอนสมมุตินะคะ4คาร์บอนกับอีเทอร์ที่มีคาร์บอน4คาร์บอนเหมือนกันใครมีจุดเดือดสูงกว่าเพราะอะไรเราก็จะตอบว่ากรดคาร์บอกซิลิกมีจุดเดือดสูงกว่าเพราะว่ากรดคาร์บอกซิลิกเนี่ยเขามีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเป็นพันธะไฮโดรเจนซึ่งมีแรงมากกว่านะคะแรงระหว่างขั้วของอีเทอร์นั่นเองอีเทอร์มีแค่แรงระหว่างขั้วนะคะไม่ใช่แรงที่เป็นพันธะไฮโดรเจนเนาะและเราสามารถเปรียบเทียบได้ดังนี้นะคะดังนั้นถ้าสมมติพี่สรุปเป็นข้อๆให้น้องๆนะคะได้ตามนี้ค่ะเปรียบเทียบจุดเดือดให้เราเปรียบเทียบในสารชนิดเดียวกันก่อนแอลกอฮอล์เหมือนกันอีเทอร์เหมือนกันกรดคาร์บอกซิลิกเหมือนกันให้ดูที่จำนวนคาร์บอนค่ะถ้าจำนวนคาร์บอนเพิ่มขึ้นหรือน้ำหนักโมเลกุลของเขาเพิ่มขึ้นหมายความว่าจุดเดือดของเขาก็จะสูงขึ้นด้วยเพราะว่าส่วนที่เป็นคาร์บอนหรือส่วนที่ไม่มีขั้วเนี่ยนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เขามีจำนวนมากขึ้นมวลของเขามากขึ้นแรงแพร่กระจายลอนดอนเขาก็จะมากขึ้นเขาก็จะช่วยเสริมนะคะทำให้จุดเดือดของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นไปด้วยนะคะ 2 ถ้าเราพิจารณาสารต่างชนิดกันมีข้อแม้ว่าจำนวนคาร์บอนหรือว่ามวลโมเลกุลนั้นจะต้องใกล้เคียงกันนะคะจำนวนอันนี้จำนวนคาร์บอนนะคะพี่ลืมเขียนตัว C ขอโทษด้วยนะคะจำนวนคาร์บอนหรือมวลโมเลกุลใกล้เคียงกันเนี่ยนะคะแบ่งออกเป็น2อย่างคือถ้ามีพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลเขาจะมีจุดเดือดมากกว่าตัวที่ไม่มีพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลนั้นพี่แยกแล้วนะคะน้องๆจะต้องจำให้ได้เนาะกับอีกอันนึงนะคะถ้ามีพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลเหมือนกันให้เปรียบเทียบระหว่างแอลกอฮอล์กับกรดคาร์บอกซิลิก พบว่านะคะกรดคาร์บอกซิลิกนะคะจะมีแรงที่เป็นพันธะไฮโดรเจนเนี่ยนะคะมีโอกาสเกิดพันธะไฮโดรเจนเนี่ยมากกว่าแอลกอฮอล์ทำให้กรดคาร์บอกซิลิกนะคะมีจุดเดือดสูงกว่าแอลกอฮอล์ถ้าเขามีจำนวนคาร์บอนหรือน้ำหนักโมเลกุลใกล้เคียงกันนั่นเองนั้นคาร์บอกซิลิกนะคะจะมีมากกว่าแอลกอฮอล์แต่ว่าถ้าให้เราเปรียบเทียบนะคะในส่วนที่ไม่มีพันธะไฮโดรเจนเนี่ยด้วยกันนะคะพี่ดูตามแนวโน้มของหนังสือสวทแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นแนวโน้มที่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะดังนั้นพี่ก็เลยไม่ได้เอามาเปรียบเทียบให้น้องๆว่าตกลงว่าอันไหนจะมากกว่าอันไหนนะคะแล้วก็ในหนังสือสสวทเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงตรงนี้ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยแสดงว่าแนวโน้มอาจจะไม่ได้ชัดเจนนะคะแต่ตรงไหนที่พูดนะคะแล้วก็ให้จำที่เป็นแนวโน้มที่ชัดเจนอันนี้จะมีในข้อสอบแน่ๆเลยค่ะ เราสามารถสรุปได้ว่านะคะ สารประกอบไฮโดรคาร์บอนหรือว่าสารประกอบอินทรีย์ที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบทั้ง 6 ตัวนะคะ สามารถแยกได้เป็นนะคะ ตัวที่เขามีพันธะไฮโดรเจนในโมเลกุลของเขาเนี่ย2ตัวก็คือแอลกอฮอล์กับกรดคาร์บอกซิลิกค่ะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเขาไม่มีพันธะไฮโดรเจนในโมเลกุลของเขานะคะ ดังนั้นเนี่ยแอลกอฮอล์กับกรดคาร์บอกซิลิกก็จะมีจุดเดือดสูงกว่านะคะ อีก 4 ตัวที่เหลือนะคะ ที่ไม่มีพันธะไฮโดรเจนในโมเลกุลของเขานั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเราพิจารณาการละลายน้ำนะคะ ทั้ง 6 ตัวนะคะ สารทั้ง 6 ตัวเนี่ยที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบเนี่ยนะคะ สามารถละลายน้ำได้ เพราะว่าเขาสามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ทั้งหมดเลย แต่ว่าการละลายน้ำของเขาจะลดลงค่ะ ถ้ามวลโมเลกุลของเขาเพิ่มขึ้น หรือจำนวนคาร์บอน หรือหมู่แอลคิลคือส่วนที่ไม่มีขั้วเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าน้องอยากฝึกทำโจทย์นะคะ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มคะแนนสอบ แล้วก็เก็บเอาไว้ดูต่อๆไปเลยนะคะ จนกว่าจะสอบเข้ามหาลัยนะคะ น้องสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ในเว็บไซต์ของพี่อิงนะคะ ตามลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะคะ ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเก็บเอาไว้ดูต่อไปด้วยนะคะ ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆน้องๆด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอต่อไปของพี่อิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ